เอาที่ที่รถ
มากินข้าวบ้านพระเอกท็อปนรากร
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ
<laughs> ต้องแซ่บดิ มือนว่าสิมียอดเขาอีก
มีบ่ครับ
อันบ้านนางเอกแจนพนามืน มันทางมาสามสิบกองอีกนะมืน
ได้กินข้าวฝีมือตุ๊บตับทุกวันเลย
หนูตั้งแต่เช้าเลย ตั้งแต่เช้าเลยยังไม่ได้ไม่ได้พักเต็มที่เลย
เหรอ
แบบ ตื่นขึ้นมาก็มาส่งสิบห้ากล่องของพี่นารา แล้วก็ไปตลาดสด
เรียบร้อยแล้ว
เออเห็นคลิปบอไทยลง
กินแล้วครับ
เออเอามาส่งของสุดเมื่อเช้านี้
อันนี้ของบ้าน
อันนี้ของบ้าน
พี่
ใช่ค่ะ หลายคนแห้งเพิ่นร่วมกันมีเจเฟิร์ด มีแม่นวลมีโอ้หลายคนอยู่เพิ่นส่งรายซื้อมา
ครับ
อืมไม่ยัง หัวยัง กินเลยประหวานดอก
เอา อิ่มอกอิ่มใจ
อิ่มยัง
อิ่มบ้านนารากรเพื่อเลี้ยงดีหลาย
เออที่สุดละ
อีหลีแต่ว่ากับเขาร้านไหนก่อนเขาสร้างร้านไหนก่อน
ร้านน้องตุ๊บตับ
เออ
ร้านเฮียก้อง
เออครัวคุณก้อง
รีวิวรีวิวรสชาติหน่อย
ก็อร่อย
ก็แซ่บแล้วเนาะ
รีวิวไปแล้ว
เหรอ
เออเขาถ่ายคลิปไปแล้วหนึ่ง
ถ่ายคลิป
เอา
คิวมั้ง
เราได้ยินข่าวพ่อเอบอกว่าถ้าไปกินไปซื้อข้าวร้านตุ๊บตับได้ของหวานด้วยนี่มันคืออะไร
อืม
ของหวาน
เขาแถมของหวานด้วยเหรอ
โบรู้แล้วโบรู้
อันนั้นของพ่อเอ
เออของพ่อเอ
พ่อเอเราไม่กินน้ำตาลมั้งเราไม่กินหวานมั้งกับเต้ายอง แต่พระเอกท่านวรากรบอกว่า ผ่านคือผ่าน
ห่างไหม
ผ่าน
ผ่านสุดๆอืม
สวดสวด สวดสวด ฟังทอง
เนี่ยๆฟังเชิงจากเช
ฟังทอง วันนี้ไม่กินจะห่อ
สุกี้ไม่พูดไปเอาไปกินที่ชื่ออื่นแล้วเนี่ยใครยังล่างแล้วเนี่ยตอนนี้ความระเบิด
อืดแล้วล่ะ
ทำซุกี้มาด้วยเหรอ
สุกี้ค่ะที่ที่ที่สุกี้น้ำนะมันกลายเป็นสุกี้แห้งแล้วตอนนี้
ว่ามันพิเศษด้วยนี่ที่ละลายนี่
วุ้นเส้นมันดูดน้ำ
มันอืดว่ามันพิเศษนะมันอืด
บอก หาเปล่าหาแบบ
ทำไมไม่ทำแยกนาง
หรือเปล่าครับ
ทุกที่แยกนางไหม
เออ
เออต้องแยกน้ำด้วยเนาะ
ได้มาทางได้ แยกนางมา
บอกว่าบอกเปียงถุง
ถ้าใครถามก็ตอบว่าซุกี้แห้ง
ไม่ไม่เอาเลยเอาเลย
กะเพราหมูสับสุดปัง
แอนพี่นาราเขาจะกินอะไร มีเยอะอยู่นะคะ มีหลายอย่างอยู่
พี่ชอบกินกะเพราหมูสับ
หรอเอาหมูสับมีนะ
หมูชิ้นหมูสับกิน
หมูสับแล้วก็มีไข่ดาว มีอยู่
ฉากแรกหรือยังนะข้างใน
สุกี้สุกี้สุกี้แห้ง
อันนี้หมูสับอ่ะ
อันนี้ก็ได้เอา
มีพริกน้ำปลา มีช้อน
อาจจะกินตอนเลิกซ้อมนั่นแหละ
โอเคค่ะ เอาไปไว้เด้อมันที่เสีย
มันสิเสียง
เพราะว่ามีคนมาที่ฮอประมาณแบบ เอาไปจากซี่กองมาเอาไปกินมื้อเช้าน้ำมานะ
โตโอ้นี่กะเพราปลาหมึกทะเลเธอ
กินยังจะกินยัง
เขาอิ่มแล้วตอนนี้นะเขากิน
อิ่มตัวเพิ่นกินมาเพิ่นแห้งแล้วเนาะ
มุงแรงนะ
อืม
นอนโพดนอนโพจากนอนอย่างกระดอกกระเดีย
อืมก็สินอนคักแท้
เธอละพานอน
บอกเขาบ่ได้นอนตั้งแต่ก็ตื่นขึ้นเก้าโมงข่อยก็ยาวเลยจนฮอดตอนนี้
ลำรวยลำรวย ปังปูริ
ไม่ไม่ต้องรอด
ต้องต้อง
สองเดือนนี้ต้องรอด
สองเดือนนี้ต้องรอด
ค่ะ
โอเค
ป่ะเราซ้อมดีกว่า
เนาะปะค่ะปะ